สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คุณพ่อเอ๋เดินทางมาถึงเมืองมิริ รัฐซาราวักของประเทศ Malaysia แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเดินออกมาเที่ยวนอกโรงแรม สิ่งที่เรามาเจอก็คือขนมไข่เต่าของ Malaysia ครับ ก็เลยขอสั่งซื้อกินสักหน่อย วิธีการขั้นตอนการทำดูเขาค่อนข้างจะต่างจากประเทศเรานิดๆหน่อยๆนะ เพราะ การทอดเนี่ยใช้เวลาพอสมควร วันนี้คุณพ่อเอ๋มาทำงานมาฝึกอบรมที่ประเทศ Malaysia ครับ เราก็เดินทางมาถึงเมืองมิริรัฐซาราวักอันเนี้ย ก็เย็นแล้ว ก็พอเข้าโรงแรมได้ก็ขอเดินออกมาเดินชมเมืองเขาหน่อยนะครับ อันนี้เป็น เป็นฟู้ดทรัคอย่างหนึ่งที่เขา วางขายกันอยู่ริมถนน ดูแล้วดูน่าทานนะฮะ แต่ขั้นตอนการทอดนี่ใช้เวลานานพอสมควรเลย คุณพ่อเอ๋ยืนรออยู่ ร่วมๆสิบนาทีได้เลยนะครับ อ่ะ เบื้องต้นเราระหว่างการรอเรามานั่งคุยกันนิดนึง คือ ไอ้เมืองมิริเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่บนเกาะ Sarawak ไม่ใช่อยู่บนเกาะใหญ่ที่อยู่กัวลาลัมเปอร์นะฮะ เราต้องนั่งเครื่องบินข้ามเกาะมา เมืองที่จะอยู่ใกล้ๆประเทศบรูไน ขับรถไปอีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะฮะ ก็จะข้ามเขตไปประเทศบรูไนละ คุณพ่อเอกก็มาเมืองก็ค่อนข้างน่ารักครับ คน คนก็ค่อนข้างใจดี คุยทักยิ้มแย้มแจ่มใสกัน อืม ดูการทำขนมไข่เต่าครับ เหมือนบ้านเราไหม ต้องมีอุปกรณ์มาบีบๆนวดๆด้วย ให้ ให้ไข่มันฟูขึ้นมา อันนี้คุณพ่อเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ดูน่ารักดีครับ อืม ดูไข่เต่าเขานะครับ กำลังฟูขึ้นมาเชียว แต่เขาจะมีเครื่อง บีบแล้วนะฮะ เป็นตะแกรงบีบบีบบีบไม่เหมือนของเราเนาะ ของเราปล่อยให้มันฟูขึ้นมาเลย อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน แต่รสชาติก็ เหมือนกับไข่เต่าบ้านเรา ที่นี่เขาเรียกว่า Golden potato นะครับ ก็คือ อ่า มันฝรั่งสีทองนั่นเอง เขาก็ยืนทอดกัน ช่วยกันทอดกันอยู่สองคนครับ ดูคำหมักคำเม่นในการทอด ออกมาน่าจะอร่อยนะครับ แต่หลังจากที่เราชิมกันแล้วนะ รสชาติก็คือเหมือนขนมไข่เต่าบ้านเราจริงๆนั่นแหละ ฮ่า แต่ใช้เวลาในการทอดค่อนข้างนาน แล้วก็ดูกลิ่นระหว่างทอดนี่ก็มีกลิ่นนะครับ กลิ่นก็ค่อนข้างหอมเลย พ่อเอ๋ชอบมากๆ ใครมีโอกาสมา Malaysia ก็ลองลองหาอยู่นะฮะ พ่อเอ๋เห็นอยู่หลายร้านอยู่เหมือนกัน แต่ร้านเนี้ยขายตอนกลางคืนอยู่บน ฟู้ดทรัค อัน อันนี้คุณพ่อเอ๋เดินมาใน ในส่วนของที่เป็นคล้ายๆเป็นดาวทาวน์ของเมืองนะครับ อ๋อ เรามาหาข้าวทานกัน แล้วก็นี่เราก็มาเจอร้านนี้ กำลังเปิดร้านพอดี กำลังเริ่มทอด โห ไข่ ไข่เต่านี่ฟู เม็ดใหญ่มากอะ ใครชอบทานขนมลักษณะอย่างเงี้ยห้ามพลาดนะครับ นี่เขาเริ่มตักมาให้เราแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ทานกันแล้ว รสชาติบอกเลยว่าไม่ต่างจากไข่เต่าบ้านเรานะ แต่ว่าขั้นตอนดูของเขามีพิถีพิถันค่อนข้างเยอะ มีการเอาขึ้นมาตากแล้วก็ใช้พัดพัดไปพัดมาให้ ตัวไข่เต่ามันเย็นลงด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคุณพ่อเอ๋จะพาไปดูแฮมเบอร์เกอร์ริมทางของมาเลเซียนะฮะว่าเหมือนหรือต่างจากบ้านเรายังไง แต่เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวคุณพ่อเอ๋ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของคุณแม่JanyGoRound ด้วยนะครับ แล้ว เดี๋ยวจะให้คุณแม่กลับมา นำเสนอร้านอาหารใหม่ๆอีกทีนะครับ สวัสดีครับผม